โอเคครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NZX GAMER คนหล่อคนเดิมอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ ไม่ได้มาแจก mod แต่อย่างใดนะครับผมจะมาแนะนำกิจกรรมวันแม่นะครับผมวันนี้วันที่ 12 สิงหานะครับผมเป็นวันแม่นะครับผม โอเคทางเซิร์ฟ Career ก็ได้จัดกิจกรรมวันแม่นะครับผมวันที่12 ถึง 14 นะครับผมเป็นกิจกรรมแบบว่าเก็บโทเค็นไปแลกชุดไปแลกไปสุ่มของอะไรประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู นะครับผมนี่ครับกิจกรรมวันแม่นะครับผม นี่ กดเข้าไปนะผมมีจุดที่ 1 จุดที่ 2 จุดที่ 3 นะครับผม สำหรับการเก็บโทเค็นนะครับผมแล้วก็ NPC แลก ของกิจกรรมอยู่ที่ตลาดเลยนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปเก็บให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะในกิจกรรมนี้นะครับผมเดี๋ยวผมกดไปจุดที่ 1 เลยละกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราก็ไปทำการแบบเบิกรถก่อนดีกว่านะครับผม โอเค มาตรงนี้กด N นะครับผมสำหรับเด็กใหม่นะครับผมเซิร์ฟ Career นะครับผมมีกิจกรรมแบบว่าถ้าเป็นวันสำคัญอย่างเงี้ยก็กิจกรรมใน Career ก็จะมีนะครับมีมาตลอดเลยนะครับผม โอเคจุดที่ 1นะครับตรงนี้นะครับผมแต่ว่าผมรู้สึกว่าคนมันจะเยอะไง เดี๋ยวผมจะย้ายไปเป็นแบบว่า จุดที่ 3 ดีกว่านะครับผมเพราะว่า คนเยอะเนี่ยผมอัดคลิปแล้วมันแรกๆครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่าผมจะไปที่จุดที่ 3 เดี๋ยวเราตัดไปเลยครับผมโอเคไป โอเคครับผมก็ตอนนี้ ผมขับรถผิดทางนิดหน่อยครับผมก็เลยแบบได้มาทางนี้นะครับผมโอเคเรามาถึงจุดที่ 3 แล้วนะครับผมโอเค เอาติดยา โอเคมาถึงแล้วคนยังไม่มานะครับผมเพราะว่า โทเค็น มันยังไม่ drop นะครับผมมันจะ drop ตอนแบบว่าครบ1ชั่วโมงนะครับผม มันจะ drop ทุกๆ1ชั่วโมงนะครับผมทุก payday นะครับผมที่เรามาเก็บนะครับผมโอเคมันก็จะหมดนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรารอก่อนนะครับผมรอแบบว่า <coughs> ครบชั่วโมงนะ โอเคตอนนี้ก็ได้แล้วผมครบชั่วโมงพอดีเลยนะครับผมโอเค ดูดิครับโอ้โหคนแม่งมากันเพียบเลยครับผม ดู กิจกรรม <coughs> อันนี้ก็มีถึง12วันที่12ถึงวันที่14นะผมมี12 13 14มี3วันนะครับผม3วันคร่าวๆนะครับผมที่ผม เห็นในเพจ Career นะครับผม โอเคเราก็กดเก็บเลยผมกด N รัวๆไปเลยนะผม กดไปเลยผมมีโอกาสที่แบบว่าได้กับไม่ได้ด้วยนะครับผม มี900กว่าอันนะผมแต่ว่า ผมส่วนมากมันจะเกลือเว้ยท่านผู้ชมผมแต่คนอื่นนะได้ดีโคตรเลยโอเคตอนนี้เราก็เก็บหมดแล้วนะครับผม <coughs> เก็บหมดแล้วแล้วก็ไปที่ ตลาดนะครับผม เดี๋ยวตรงนี้แม่งแหลกว่ะ ไปเราก็กด Y นะผมกด item แล้วก็กดดูที่ของใช้ทั่วไปครับผมเพื่อดูดอกมะลิของเรานะผมว่า ได้กี่อันนะผมได้แค่4อันนะผมโอเคเรากด GPS ก็กดที่กิจกรรมวันแม่นะผมโอเคแล้วก็ NPC กิจกรรมวันแม่นะผม โอเคแล้วเราก็ไปที่ตลาดกันเลยครับผมเดี๋ยวผมไปแลกให้ดูว่ามันจะได้อะไรบ้างครับผมคลิปนี้ก็เรียวๆ <coughs> โอเคผมก็ได้มาถึงที่ตลาดแล้วนะครับผมก็ เราลองไปแบบแลกกันดูนะครับผมมีแค่4อันนะครับผมจาก900กว่าอันนะ ท่านผู้ชมคิดเอาดีนี่มีคนเปิดได้ของเยอะเลยนะครับผม โอเคแล้วก็กดมาตรง NPC เนี่ยผมกด N นะครับผม จึ๊บมาแล้วก็เราจะดูของกิจกรรมนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมจะรีวิวให้คนฟังนะครับบัตรสุ่มเงินสุ่ม EXP สุ่มเงินแดงไข่มังกร หินตีบวกใบกันแตกคำอวยอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ชุดต่างๆนะครับชุดศิลปินชุดนักเลงตาบอดอะไรประมาณนี้นะครับผมใครที่อยากได้ก็มาเล่นกันเลยนะครับผมในกิจกรรมมีแค่3วันเท่านั้นเองนะครับผม โคตรดีอะเซิร์ฟ Career จริงแต่คนเล่นเยอะมากเลยนะผมคนเล่นแบบ100บวกอะ150ประมาณนี้นะผมตอนเย็นๆอะไรประมาณนี้วันเสาร์อาทิตย์ยิ่งเยอะนะครับผม โอเคเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเราลองแบบไปแลกดูดีกว่านะครับผม กดไป1ทีนะครับผมได้คำอวยนะครับผม4ชิ้นนะครับผม คุณได้กันแตก10ชิ้นนะครับผมอันนี้ก็ขายได้เหมือนกันนะครับผมคนหาซื้อเยอะนะ DP อีกอันนึงว่ะเงินแดง 7,800 โอ้โห ก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมโอเค <coughs> ก็กิจกรรมก็คร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคมัน ไม่มีอะไรมากนะผมก็อยากให้ทุกคนมาเล่นกันเยอะๆนะครับผมสำหรับเซิร์ฟ Career นะครับผม โอเคผมไม่มีอะไรมากก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะวันอื่นก็จะมาแจกมอดแทนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม